หนุ่มวัย 18 ปี ซิ่งรถจักรยานยนต์กลับบ้านก่อนเคอร์ฟิว แต่กลับไม่ถึงบ้านยังไม่ชัดล้มเองหรือโดนชน เมื่อเวลา 21:50 น. ของวันที่ 9 เมษายน ร้อยตำรวจโทธิติพงษ์ หงสาชาติ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคม ได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ถูกเฉี่ยวชนล้มมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ บ้านเนินหนองไทร ถนนสายพนัสนิคมฉะเชิงเทรา ขาเข้าจังหวัดฉะเชิงเทรา หมู่ 4 ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จึงรีบไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียง ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า MSX สีดำแดง หมายเลขทะเบียน 7693 ชลบุรี สภาพล้มอยู่บนถนนมีรอยไถลไปกว่า 60 เมตร และยังพบร่างนายสุขสันต์อายุ 18 ปี คนขับรถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตอยู่ติดกับเกาะกลางถนน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรศพโรงพยาบาลพนัสนิคม จากการสอบถามนายณัฐพลอายุ 16 ปี ผู้เห็นเหตุการณ์เผย เล่าว่าตนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่เกิดเหตุ พอได้ยินเสียงเหมือนรถล้มจึงวิ่งมาดูตอนแรกยังเห็นผู้บาดเจ็บหายใจรวยรินอยู่แล้วก็นิ่งไป และเห็นรถกระบะสองคันวิ่งชะลอดูก่อนจะรีบขับหนีไป ด้านตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว เพื่อกลับบ้านให้ทันก่อน 4 ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาเคอร์ฟิว แล้วอาจจะเสียหลักล้มไถลอย่างไรก็ตาม จะได้ขอดูกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ เพื่อดูว่าถูกรถเฉี่ยวชนหรือว่าเสียหลักล้มเอง หากมีรถเฉี่ยวชนก็จะติดตามรถคันที่ก่อเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ทางเราได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ